มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ
สู้สู้
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย
ว้าว
อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย
กดว้าวเลย
ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ
สู้สู้
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย
ว้าว
ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ
สู้สู้
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย
ว้าว
อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย
กดว้าวเลย กด love เลย
ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ
สู้สู้
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูนุ้ยก็มีกิจกรรมสนุกๆรอเด็กๆอยู่นะคะ กิจกรรมนั้นก็คือหนุ่มน้อยจากแกนกระดาษทิชชู่ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ งั้นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เตรียมอะไรคะเด็กๆที่คุณครูนุ้ยแนะนำไป อ่า ถูกต้องค่ะ แกนกระดาษทิชชู่ และที่สำคัญที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือ กระดาษลังนะคะ เด็กๆ เพื่อที่เราจะทำฐาน แต่ว่าก่อนที่เด็กๆจะตัด เด็กๆอย่าลืมทำให้ฐานใหญ่กว่าแกนกระดาษนะคะ เด็กๆสามารถตัดเป็นรูปดาวสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตามใจชอบก็ได้นะคะ แต่วันนี้ที่คุณครูนุ้ยนำมาสาธิตก็คือรูปวงกลมนะคะ อ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูนุ้ยจะสาธิตการติดกาวนะคะ อันดับแรกเลยเด็กๆนำกาวออกมานะคะ แล้วเราติดลงไปที่แกนกระดาษทิชชู่นะคะ เด็กๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวกันนะคะ เด็กๆทาซ้ำได้นะคะ เพราะว่าคุณครูนุ้ยกลัวมันจะไม่ติดตรงที่ฐานนะคะ เด็กๆทาเยอะๆได้เลยค่ะ แล้วลำดับต่อไป ติดลงไปตรงนี้ค่ะ แต่ที่สำคัญเด็กๆอย่าเพิ่งวางมือออกจากแกนกระดาษทิชชู่นะคะ ให้เด็กๆกดลงไปแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วเด็กๆก็ตัดครึ่งแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ตามคุณนุ้ยได้เลยค่ะ พอตัดออกมาเสร็จนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ มันก็จะยังเป็นวงกลมอยู่ คุณนุ้ยจะให้เด็กๆตัดแค่ตรงนี้นะคะ ตัดออกแค่ตรงนี้นะคะ เด็กเห็นไหมคะ ตัดออกแค่ตรงนี้ค่ะ ตัดปุ๊บ เราก็จะได้เป็นแขนแบบนี้นะคะ อ่ะเด็กๆค่ะ เมื่อกี้เราตัดแขนไปแล้วใช่ไหมคะ งั้นต่อมาเราไปตัดขากันเลยค่ะ ทำตามขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้นะคะ เพียงแต่ว่าการตัดขาให้ตัดใหญ่กว่าแขนนะคะ อ่า แล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วทีนี้เราก็ตัดมุมตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นขาของตุ๊กตา ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ คุณครูนุ้ยจะพาเด็กๆมาทากาวนะคะ ทาตรงนี้นะคะเด็กๆ นี่คือกาวที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ทาลงไปเลยค่ะ พอทาได้เสร็จแล้ว คุณครูนุ้ยก็จะมาติดแขน ติดแขนตรงนี้นะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆทำตามคุณครูนุ้ยได้ยังคะ อ่า เก่งมากค่ะ ติดแขนเสร็จต่อไปติดอะไรคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องค่ะ ติดขานั่นเองนะคะเด็กๆ ติดขาทากาวลงไปเหมือนเดิม ทาเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณครูนุ้ยกลัวมันจะหลุดนะคะเด็กๆ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเด็กๆติดลงไปเลยค่ะ ติดลงไปแบบนี้นะคะ โอเคค่ะได้แล้วค่ะแขนกับขาตุ๊กตาพร้อมแล้ว อ้าวงั้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะแต่เอ๊ะเด็กๆสังเกตช่วยคุณครูนุ้ยหน่อยสิคะว่าอะไรคะที่หายไป แขนก็ครบแล้วขาก็ครบแล้วฐานก็ครบแล้วแล้วอะไรอะคะเด็กๆที่หายไป อ๋อเก่งมากค่ะหัวตุ๊กตานั่นเองอ่าเด็กๆคะเมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้คืออะไรนะคะที่หายไป หัวของตุ๊กตาใช่ไหมคะงั้นเรามาเริ่มจากการตัดของ กระดาษลังนะคะอ่าเด็กๆตัดเลยค่ะ ตัดต้องระวังด้วยนะคะ อ่าเด็กๆคะเรามาดูสิคะว่าหัวตุ๊กตาของเราขาดอะไรไปคะ อ่าเก่งมากค่ะขาดตาจมูกนะคะงั้นเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยนะคะเด็กๆ อ่าคุณครูนุ้ยลงตาแล้วนะคะ ยังไงนะคะของเด็กๆถึงไหนบ้างแล้วเอ่ย ไหนเราจะมาแข่งกันดูนะคะว่าของคุณครูนุ้ยกับของเด็กๆของใครจะสวยกว่ากัน สงสัยของคุณครูนุ้ยสู้ของเด็กๆไม่ได้แน่เลยค่ะ อ่าเห็นไหมคะเด็กๆของคุณครูนุ้ยออกมาเป็นแบบนี้แล้วของเด็กๆอะคะเป็นแบบไหนเอ่ยพอได้เสร็จแล้วนะคะคุณครูนุ้ยก็จะทากาวตรงข้างหลังนะคะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ทากาวแล้วนะคะพอทากาวเสร็จแล้วคุณครูนุ้ยก็จะมาติดตรงนี้นะคะเด็กๆกดให้แน่นๆหน่อยนะคะให้กาวแห้งก่อนแล้วเราค่อยปล่อยมือนะคะอ่าขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเราจะมาตัดกระดาษสีเพื่อตกแต่งเม็ดกระดุมของตุ๊กตาเรานะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วลงมือเลยค่ะ ตัดไปเลยนะคะ อ่าแล้วแล้วหนูน้อยจากแกนกระดาษทิชชู่ของคุณครูนุ้ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและที่สำคัญเลยเด็กๆอย่าลืมส่งรูปที่เด็กๆทำกิจกรรมให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย